สวัสดีครับ ผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดินครับ วันนี้ก็มาอัปเดตทรัพย์ของบริษัทนะครับที่ยังมีอยู่นะครับ อ่าก็มาดูที่ดินแปลงนี้แหละครับ ที่ดินแปลงนี้เคยลงไปแล้วนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับ ผมก็จะเป็นลงไปที่ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งจุดสอง ไปนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ หมุดก็อยู่นะครับอยู่นะฮะ นี่ฮะเสาพยานอยู่แล้วเคยรีวิวไปแล้วนะครับ หมุดก็อยู่นะครับ ตรงนี้แล้วก็ หมุดไกลก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็มาดูบรรยากาศโดยรอบกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เย็นๆแล้วนะครับ บ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นแล้ว ที่ดินนะครับก็เป็นที่นาเก่านะครับ ติดกับแปลงข้างเคียง แปลงข้างเคียงนี้ตรงนี้เขาถมไปแล้วครับ ตอนนี้มีหญ้าขึ้น แปลงที่ดินที่ขายตอนนี้ยังไม่ถมนะครับ ต่ำกว่าถนนประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับ ก็มาตรฐานครับเป็นที่นานะครับ นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้าน อรุณสวัสดิ์หรือเปล่าเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตรงนั้นนะครับเป็นหมู่บ้าน เดี๋ยวพาเดินดูครับ ถนนก็เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ มีความกว้างประมาณ แปด เมตรนะครับ นะครับ เข้าออกสะดวกนะครับ รถเก๋งเข้ามาได้นะครับ ผมก็ขับรถเก๋งเข้ามานะครับ ก็เข้าได้ครับ เข้าออกได้สะดวก ถนนก็ถึงว่าเป็นถนนหินหินลูกรังนะครับ เป็นดินลูกรังแต่ก็เข้าออกสะดวกนะครับ เส้นนี้ครับ บรรยากาศก็ดีอยู่นะครับนะครับ ไฟฟ้าก็ ตรงนู้นมีหมู่บ้านนะครับ โครงการท้ายหมู่บ้านตรงนี้ก็จะมีไฟฟ้าอยู่นะครับ นะครับห่างจากถนนเลียบคลอง ยี่สิบห้า เข้ามาประมาณสัก หกร้อย เมตรนะครับ ถึงแปลงนะครับ ฝั่งนู้นก็มีโครงการนะครับ ฝั่งนู้นเขาก็มีบ้านอยู่หลายหลังนะครับ โครงการนั้นนะครับ แต่ซอยนี้ยังยังไม่มีนะครับ มีบ้านอยู่ท้ายโครงการอยู่หลังเดียวนะครับ ซอยนี้นะครับ ซอยนี้ก็ที่ดินก็ยังผ่อนกันอยู่เยอะนะครับ หลายแปลงก็ยังผ่อนกันอยู่นะครับ ผ่อนหมดนะครับ ถึงจะทำประโยชน์ได้นะครับ แต่อันนี้เป็นทรัพย์บริษัทนะครับ ถ้าซื้อ แบบผ่อนก็ ขอดาวห้าหมื่นแล้วกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ขอดาวห้าหมื่นนะครับ ผ่อนเดือน สามพัน กว่าบาทนะครับ ผ่อน สามพัน กว่าบาทนะครับ แปลงนี้ผ่อนได้นะ ขอดาวห้าหมื่น ที่ดินตรงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลศรีษะกระบือนะครับอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ พื้นที่หนึ่งร้อยตารางวานะครับ พื้นที่หนึ่งร้อยตารางวา หน้ากว้างประมาณสักสิบเก้าเมตรกว่าๆนะครับ ลึกยี่สิบเมตรหน่อยๆนะครับยี่สิบเมตรกว่าๆนะครับต่ำกว่าถนนประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนนะครับเป็นที่นาเก่านะครับ ปรับสภาพได้นะครับตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ อี พี ตัวนี้ลงไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับผมก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งจุดสอง นะครับตัวนี้เคยลงไปแล้วก็จะมาอัปเดตนะครับสำหรับใครสนใจนะครับแวะมาชมได้นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ จะได้ พามาดูที่ดินแปลงใหม่ๆที่เข้ามาด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ